แล้วใครที่จะผิดหวัง ยอมรับการกลับมาคืนดีเป็นครอบครัวเราทำหน้าที่พ่อและแม่ จริงๆด้วยสถานะแล้วอะยังไม่ได้กลับมาคืนดีเป็นครอบครัวเราทำหน้าที่พ่อและแม่ เรื่องของเรื่องมันไม่ได้มีอะไรมากทุกคนคือนัทซื้อโทรศัพท์มาใหม่เป็น iPhone 16 Pro Max ใช่ไหมก็มีการ ล็อกอิน iCloud เพื่อที่จะใช้ iCloud เดิมแต่พอล็อกอินเสร็จไปแล้วเนี่ยไปแล้วแหละแล้วพอเราเข้าไปปุ๊บเด้งเข้าไปปุ๊บเราดันไปเจออีก account นึง ที่เป็น account ที่เราไม่เคยเห็นใช้ชื่อว่าโชครถเข็น แล้วเราเข้าไปดูความเคลื่อนไหวคือความเคลื่อนไหวล่าสุดคือ27กันยาที่ผ่านมา ทีนี้เราก็เลยไปเห็นอะไรที่มันไม่ควรเห็นแต่มันก็ไม่ได้เลวร้ายไม่ได้ร้ายแรงอะไรขนาดนั้นหรอกแต่เราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยกำลังง้อกูอยู่แล้วก็มามีจุกจิกจุกจิกอะไรแบบนี้หรออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบก็มีการพรั่งพรูสบถคำด่าออกไปนิดหน่อย คนเราอ่ะมันโดนง้อทุกวันอ่ะทุกคนนึกออกไหมแล้วมันก็คือพ่อของลูกแล้วความรักที่เคยมีมันก็ไม่ได้จางหายไปหมดมันก็มีความรู้สึกอยู่แล้วค่ะต้องบอกตรงๆพอเรามาเห็นอะไรที่มันไม่น่าเห็นน่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเราเฟลพอเราเฟลเราก็เลยโพสต์แล้วมันก็เป็นคำที่ค่อนข้างรุนแรงแต่ก็ ยอมรับว่าเป็นหมื่นไลค์เลยแหละแล้วหนูก็เลยลบออกไปนะก็เลยลบออกไปเพราะเขาก็มาขอโทษนู่นนี่นั่นแต่